สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตนครสวรรค์ ประจำปีงบประมาณ 2566 โครงการเสริมสร้างเครือข่ายและพิสูจน์ตัวตนทหารผ่านศึก งบประมาณที่ได้รับจำนวน 100,000 บาทถ้วน ใช้จ่ายจริง 100,000 บาทถ้วน โดยดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 15 ครั้ง ผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผน สามารถพิสูจน์ตัวตนจากระบบจำนวน 2,722 ราย มีชีวิต 525 ราย เสียชีวิต 516 ราย และไม่พบข้อมูล 1,681 ราย โครงการส่งเสริมการสร้างอาชีพให้แก่ทหารผ่านศึกอย่างยั่งยืน ได้ดำเนินการจำนวน 3 โครงการดังนี้ 1. โครงการเลี้ยงสุกรขุนแบบเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบประมาณจำนวน 93,620 บาทถ้วน ทหารผ่านศึกเข้าร่วมโครงการ 5 คน เลี้ยงสุกรขุนจำนวน 15 ตัว ปัญหาที่พบ ด้วยภาวะตลาดสุกรขุนมีราคาปรับขึ้นลงตามสภาพตลาด ซึ่งช่วงที่ขายราคารับซื้อสุกรหน้าฟาร์ม ราคาถูก เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด แนวทางแก้ไขการเลี้ยงสุกรต้องคำนวณห้วงระยะเวลาในการเลี้ยงและระยะเวลาในการจำหน่ายให้ตรงหรือพอดีในช่วงเทศกาล เช่น เทศกาลสารทจีน ตรุษจีน ปีใหม่ สงกรานต์ เป็นต้น ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้บริโภคมีความต้องการสูง 2. โครงการเลี้ยงเป็ดพันธุ์ไข่ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบประมาณจำนวน 56,230 บาทถ้วน ทหารผ่านศึกเข้าร่วมโครงการจำนวน 4 คน ปัญหาที่พบคือ เนื่องจากสภาพอากาศร้อนอบอ้าวในห้วงเดือนมีนาถึงพฤษภา พุทธศักราช 2566 ทำให้จำนวนไข่เป็ดลดลง จากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและต่อเนื่อง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรังไข่ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลา 4 เดือน จึงทำให้ไข่เป็ดมีขนาดเล็กลง แนวทางแก้ไขให้อาหารที่มีคุณภาพที่ดีกว่าเดิม ดูแลสุขาภิบาลเล้าเป็ด และให้ฮอร์โมนเร่งรังไข่ 3. โครงการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน ได้รับงบประมาณจำนวน 40,635 บาทถ้วน สร้างโรงเรือน 1 หลัง บรรจุก้อนเห็ดได้จำนวน 2,000 ก้อน ทหารผ่านศึกเข้าร่วมโครงการจำนวน 5 คน ปัญหาที่พบคือสภาพอากาศร้อนอบอ้าว ทำให้ผลผลิตน้อยไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แนวทางแก้ไข ติดตั้งเครื่องพ่นละอองหมอกเพื่อปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม โครงการปรับปรุงหน่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตนครสวรรค์ เสนอของงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมฝารางระบายน้ำและงานตีเส้นที่จอดรถ โดยกองก่อสร้างฝ่ายส่งกำลังบำรุง ประมาณราคาค่าก่อสร้าง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเป็นเงิน 404,900 บาทถ้วน รายละเอียดปรากฏตามแบบรูป ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณางบประมาณการก่อสร้าง โครงการอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรของหน่วยงานและทหารผ่านศึกณโรงแรมซันไลท์ลากูน ตำบลตะคร้อ จังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน 2 ครั้งดังนี้ ครั้งที่ 1 นางพิมพ์บุษบงอยู่ศรีสกุล รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตนครสวรรค์ พร้อมด้วยผู้ช่วยสัสดีจังหวัดอุทัยธานี เป็นผู้แทนมณฑลทหารบกที่ 31 และแกนนำเครือข่ายจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมสัมมนา ครั้งที่ 2 นางพิมพ์บุษบงอยู่ศรีสกุล รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตนครสวรรค์ พร้อมด้วยแกนนำเครือข่ายจังหวัดชัยนาท จากการอบรมสัมมนาทั้งสองครั้ง สามารถพัฒนาศักยภาพทหารผ่านศึก เครือข่ายทหารผ่านศึก ให้มีความรู้ความเข้าใจในภารกิจของอผสและสิทธิมากขึ้น สามารถชี้แจงให้กับสมาชิกเครือข่ายได้อย่างถูกต้อง